ผมจุดธูปไปข้างนอกแต่ว่าผมอธิษฐานอยู่กับปู่นี่
ค่ะ
ที่หลังเพราะผมอธิษฐานแล้วผมกลับเบิ่งปู่ข้างนอกผมก็เลยเลขธูปมัน179
179โอ้ตรงๆเลยตัวนี้ 79 082
นั่นแหละผมก็เลยซื้อ 082
นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
082นะคะท่านผู้ชม ได้082มากบ่พ่อตัวนี้ ชอบไหมตัวนี้ชอบไหม
ห้อยมากเลยเนี่ย
ฮะชอบบ่
มักว่าตัว
อ่ะพ่อชอบอยู่
แม่น ก็คือยัง179นั่นละ
ฮะ
ก็รอบนี้ 179นั่นละ
เป็นเลขอะไรนะรอบนี้
หนัง
นี่
ครับ
คุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อแม่คุณแม่อยู่บ่โทรหาหนู
ครับผม
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อคุณแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาหนังมาฉายมื้ออื่นแม่นบ่จ้า
คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเสียหนังมาฉายเพราะว่าคนถูก
แม่นแม่นครับ
นะคะคุณพ่อนะคะ
รางวัลตามที่บนไว้นะครับ พรุ่งนี้
ได้บนไว้ว่าจะเอาหนังมาฉายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พรุ่งนี้กลางวันมีกองยาวเนาะกลางคืนมีหนัง
ใช่ใช่ครับ นี่
ลูกแก้ว
เจ้าของหนัง
นี่เจ้าของหนังมาแล้วพ่อมื้อนั้นพ่อ
ครับนี่เจ้าของหนังนะครับ
จอดล่อแล้ว
จุดธูปได้ตัวใดก่อน
ผมจุดธูปไปข้างนอกแต่ว่าผมอธิษฐานอยู่กับปู่นี่
ค่ะ
ที่หลังเพราะผมอธิษฐานแล้วผมกลับเบิ่งปู่ข้างนอกผมก็เลยเลขธูปมัน179
179โอ้ตรงๆเลยตัวนี้ 79
นั่นแหละผมก็เลยซื้อ 179กับ79 เท่านั้นแหละ
ค่ะพ่อ
แต่มันนั่งบ่ได้เต็มอันก้อนนั่นแหละครับมันก็เลยได้หน่อยหน่อยละ
เลขมันตรงกับอาจารย์เนาะพ่อเนาะ
แม่นมันก็ โอ้ยกับเพิ่นก็ ปูนก็มันก็ได้บอกกันเนาะ
ค่ะ บัดนี้ได้พ่อ
ฮะ
งวดนี้ได้จ้า
นี่เนี่ยกำลัง ขึ้นเนี่ยนี่
คุณพ่อจุดธูปแล้วใช่ไหม
แม่นกำลัง ได้0ได้8แล้วล่ะนี่
ได้0ได้8
ได้0ได้
ได้
ตรงกับเลขอาจารย์
8
0ได้ 8แล้วนะคะ
พอดีเลยเนี่ย
โอ้
ได้0ได้8แล้ววัติพ่อ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวตัวสุดท้าย
เนี่ยตัวสุดท้าย
หมดหนึ่ง
ได้0ได้8แล้วนะคะ โอ้คือตรงเลขอาจารย์แท้ เนาะ ตรงเลขอาจารย์เลยเนาะ
ครับ แต่ว่านึงก็ตรงคักสิแม่
โอ้จะให้ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะถอน
ฟ้าแม่น
อ๋อ
ผมก็ยังแปลกอยู่เพิ่นก็ได้179เพิ่นก็ได้9
ค่ะ
17ที่แล้วเนาะ
97 เขาอาจารย์กับฟันธง97นี่แหละ
ฮะ แม่นนั่นแหละ
เอามาตรงกันนะครับอันนี้ก็เลขทูปผมพอกับตรงกัน
ค่ะ
แล้วแม่ล้างล้ำเรามาล้ำ
กับเลขอาจารย์
เดี๋ยวรอดูนะคะท่านผู้ชม
เลยเราก็เขียนใส่กระดาษ A4 มันล้น A4 ก็
ว่าเลขทูบโอ้ไปดูเลขทูบ
197 มาหลายอยู่นั่นล้นอยู่นั่นนั่นน่ะพูดน่ะ
ไปดูเลขทูบไปดูเลขทูบ
คนคิดอยู่บ้าน
ดูเลขทูบคุณพ่อ
มันบ่อันมันบ่เต็มมันได้อยู่
4บ่พ่อ4บ่084 บ่
2 2 2
ฮะ 082
082
โอ้082
082
ครับ ตรงครับ อาจารย์ให้8 8
ดูเลขทูบ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
2 8 4 8 0
82นี้สิ
โอ้ย87
ขอบคุณสำหรับ
แต่82มันมี
ครับ 82มัน
ไหนเลขทูบ
ข้ามไป
ครับ81 8
อันนี้เหรอพ่องวดที่แล้ว179อันนี้เลขอะไรอะคะท่านผู้ชม
แม่น
เลขยังพ่อ
ใกล้จะออกแล้วเพราะว่า
ตัวเลขก็จะเป็น โอ้082
082
เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
082นะคะท่านผู้ชม ได้082มักบ่พ่อตัวนี้ ชอบไหมตัวนี้ชอบไหม
ห้อยมักเลยแม่
ฮะชอบบ่
มักชอบอยู่
อ่ะพ่อชอบอยู่
แม่น ก็คือยัง179หั่นล่ะ
ฮะ
ก็รอบนี้
คือ 179หั่นล่ะ
เลขหยัง
082
พ่อจดเองดิค่ะ
082
แม่นครับ ตัวผมเปิดจุดได้ก็
82 อาจารย์นะ
179นั่นล่ะ
อาจารย์
โอ้
882หรือเปล่า
80
จุดทูปได้ 082
082
แมน
มันอันซะแล้วเลขก็ได้ซื้อบ่ได้หลายซ้ำ
จุดได้อันเดียวกันกับของอาจารย์เลยนะครับ
อันอีกแล้ว
แม่น
อันแต่มืออาจารย์ออกคุณอาจารย์เนาะ
อันแล้ว ซื้อเนื้อ 179แล้วก็นักเลข3ตัวเลข2ตัวก็เข้าเหมือนกันแต่ว่ามัน ใจเครื่องเดียวแน่บ่รับแน่แต่เจ้ามือก็ได้
จ้า
มันเลยได้น้อย
จ้า
<laughs> ตามกำลังจากของความนั่นแหละวะ
ฝันดีบ่พ่อ
นะ
ฝันบ่
ตอนซื้อแล้วนะ
ผู้เธอคือฝันอยู่
งวดนี้นะคะ
ตอนที่ออกหาที่ผมซื้อแล้วผมฝันว่าได้แย่งให้มดแดง เต็ม
หลังจากที่ได้แหย่ไข่มดแดงนะครับ
นั่นแหละนี่แหละ ตัวเต็งว่าพองวดหนึ่งหันผมก็ฝันว่าได้จับปูอีกมือเก่าได้จับปูอีก
ค่ะ
ผมก็ว่ากันได้จับอย่างนี้ได้ถึงเลขมือซ้ายจับมันถึงเลขมันก็ถึงอีหลีนั่นแหละ
อืม
นี่แต่ผมหาผมสองงวดผมก็ได้2 วันที่เลย
มาสองงวดได้สองงวดเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าพ่อเป็นคนดวงเฮงอยู่แล้วเด้อพี่น้อง ไปหมองใดนี่คือกสิบนไว้เลยเนาะพ่อเนาะ
คือผมไปสายสารตะเสมือแรก
ค่ะ
ผมกับฝันเห็นสร้างอยู่ ไอ้ ทางศาลเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ
มันนี่อันเบ้าซักคักรถพาไปเบิ่งงาสร้าง
อืม
บัด94
ค่ะ
เบ้าซักเลยว่า6กับ4เป็นตัวเดียวกันเด้อเพิ่นน่ะเลขออกเลขล่าง64ผมก็เลยถือ64นำกัน
ค่ะ อืม
ที่เก่า ส่วนนั้น
กระถือคือเก่า
ครับที่ผมไปสายนั่งให้เพิ่นอยู่ศาลตะเสนั่น
ค่ะพ่อ
ครับ
แล้วพ่อก็ดีตัวเนาะ
ได้นะผมตามที่บน
เพิ่นให้เนาะพ่อ เอาคุณแม่ไปใช้เนี่ย
คนนี้เรานั่งอยู่
บ่เอา คุณแม่คือไปลี่อยู่หันเนาะวันนี้หนูโลหาอยู่เนาะ
แจ็ค
แม่เอามาแม่
รอบที่
มาแต่แม่
<laughs> มาถามแน่
ออกเนาะวันที่17นะ
ฮะ
มาอัน
พวกเราก็
นี่พี่
ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ
จ้า
ไม่รู้เหมือนกัน ของใครนอกผลไม้เป็นลังไหม
นะคะคุณแม่ไหวปูแล้วบ่แม่ เอาไปหาแม่เพิ่นก็ได้ซะนะ พี่ก็ได้ คุณแม่เพิ่นนั่นนะคะท่านผู้ชม เด็ดมาทางพี่
โอ้น้ำน้ำน้ำเลยเลย
ว่าเป็นหยังแม่มันจังเย็น มันห่อนเนาะเย็นแล้ว
น้ำ
เดี๋ยว อ่ะ
นี่น้ำ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่เป็นจะได้แม่
อัน <laughs>
เป็นจะได้สำบายดีบ่ถือเลขตัวนี้
อันก็สำบายอยู่
แม่นบ่ ตามสัจจะวาจาที่เว้าไว้เนาะพ่อ
<laughs> แม่นแม่นจ้าจ้าที่โทรมาหานั่นล่ะ
พ่อ กับแม่เว้าไว้เนาะจ้ะคุณแม่โทรหาหนูแม่นบ่
จ้า จ้า
จ้ะ คุณแม่บอกว่าอันบอกอาจารย์เด้อว่าฉันจะเอาหนังมาสายอยู่
จ้า จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ไปใส่มันหันตัวนี้
ฮะกสิมา บนไว้อีกคือเก่าคันได้สิมาสายอีกคือเก่านั่นล่ะ
เว้าว่ากระปูไว้แล้วบ่
แม่น งวดนี้ก็งวดหน้าอีกก็คันแม่น ถืออีกก็สิมาหาปู่อีกคือเก่า
จ้ะ งวดเมื่อกี้อีแม่บอกว่าคันถือเลขแม่ก็จะมา
จ้า จ้า
ฉายหนัง
จ้าหมาสายหนัง
ค่ะ ใช้จักมือแม่
เป็นหนึ่ง
สายคือหนึ่ง
ถือหน่อยใช้ขึ้นหนึ่ง ถือหลายสายหลายขึ้นเนาะพ่อ
เฮ้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่เนี่ยตั้งโชว์มันแล้วเนาะ แม่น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 
<laughs>
ตั้งโชว์มันแล้วตายมือละเรื่องมือละเรื่องไปซั่นตัว
ค่ะ ค่ะ นอกจากแต่ว่าวันนี้เด้เขาตั้งไว้เธอ FC เพิ่นนั่นถือเพิ่นอยาก
เออ
สายต่อเนาะ
คนหนังคนมาใส่คนแม่นแม่นแม่น
อยากจ้างสายต่อบ่
เออมันก็ว่าแน่เด้ถ้าพี่น้องอยากติดต่อคุณแม่มาโอ้ย
แม่น เออ
แต่ติดต่อทั้งพี่โลด
สายให้ปูน้ำแน่ ติดต่อแอดมินเลยเนาะเท่าใดค่าจ้างหนัง
<laughs> จ้า
เออแม่น
จ้าจ้า
ค่าจ้างหนังเท่าใดล่ะแม่
โอ้ยก็สิพิจารณาล่ะแม่
กะสิ ท
คุย
โอ้
ำ
กับเพิ่นเองดอก
บุญไปน้ำกันเถอะละ
โอ้เอาเบอร์โทรให้เพิ่นตัว
เออเป็นน้ำกันกับหมดเจ้านั่นล่ะ
เอาเว้าใส่เบอร์โทรโลด เดี๋ยวจัง ใส่เบอร์โทรไปโลดตัวพ่อ
โอ้ย เอาเบอร์โทร
พ่อเป็นเจ้าของหนังบ่แม่นบ่
เบอร์โทรน่ะเบอร์แดง
แม่น เอามา
เออ ได้โฆษณาไปนำตัว
บอกกัน
จะได้ปูเพิ่นก็สิให้อยู่แล้วคันเพิ่นมักหนังเพิ่นก็สิมาตัว
สองเบอร์นี่ละจ้ะ
เอาเบอร์นี้แล้วพี่น้องแคปหน้าจอเด้
เลยครับผมขอนำกับเบอร์
อ
สองเบอร์
เพราะว่ามีคนอยากจ้างเพื่อนมาใส่หนัง
เบอร์ฉายหนัง
แก้บน
อยู่ตำหนักเนาะมาแก้บนนะครับ
เออ ฉายหนังเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้เด้อ เดี๋ยว อ่ะโอเคแม่
ไปครับ
พี่น้องแคปไว้เพื่อไปว่าโอ้ยอยากให้ฉายหนังเด้สินะ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เพิ่นก็สิได้ติดต่อมาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วแม่ บอกปู่ว่าจังไหนเนี่ยจ้ะ
งวดที่แล้วก็ว่าไอ้สิ คันถือก็สิมาสายหนังคันถือรางวัลใหญ่
อ่า อ่า
ที่เอากอกยาวเทิงหนังมาฉายให้
อืม อืม
เอออันนี้มัน
อันนี้รางวัลหน่อยบ่
อันนี้รางวัลน้อยก็เลยได้เอาหนัง
อืม จ้ะ
รางวัลใหญ่ๆ
งวดนี้เด้แม่ แม่งวดนี้เด้
วันนี้ก็มักน้ำอาจารย์
ตัวใด ตัวใดแน่
7118
18หาซื้อได้บ่แม่
ถ้าสิหาซื้อได้บ่ล่ะ
ยักกระโดด
บ่
ในวุ
งวดนี้พ่อเพิ่นจุดธูปเด้
18กับอัน82
สองหัน
1882 18กับ82 แม่เน้นตัวนี้บ่จ้ะ
จ้ะ แม่น
18กับ82อ่ะพี่น้องตัวนี้แหละคันผู้ใดโชคหมานจากจ้างหนังก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนี่แหละเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะฟันบ่นี่
อันนั้นมื้อแลงของปู่แล้วก็สิไปบอกดอก
โอ้ทามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
จ้า
สิได้
มื้อแลงมื้อแลง
เจอกันมื้ออื่นพุ่นแล้วเนาะ
จ้า
ก่อนสิใส่หนัง
จ้า
เพิ่นสิบ่มาบอกอีกจักเทื่ออยู่บ่เนาะจ้ะ
เนี่ยว่าบอกเพิ่นบอกว่าหันปึกหนาหลาย ไปหาฮอดบ้าน
ว่า เอ้าเพิ่นไปหาเจ้าบ่
ไปหาผู้นี้
ไปหาคุณพ่อเนี่ย
คอย
แม่น
จิตอ่อน
ไปว่าจังไหน
เอ้า
ไปหาจิ
ฝันคือยังอันกุมารนั่นอยู่อันหน้าศาลเพิ่นนั่นน่ะ
หึ หึ
อยู่หน้าศาลล่ะ
กุมารนั่นแดงๆสีแดงสีเหลืองสีหยัง
อ๋อ เป็นยังไง
ยืนขึ้นหาองค์ หารูปจนย่านเพิ่นเนาะ
อืม ฮะ
บ่เคยเห็นจักเที่ยนั่นแหม
เป็นย่าน
ไม่จนย่านเพิ่นบ่เคยพ้อเคยฝันเห็นเที่ยนะ
เจ้าฝัน
แม่น
มือใดนี่
บ้านนี้คืนสองที่มาหาเพิ่นอยู่นี่มื้อแรกพอคืนสองไปบ้านเนาะอยู่บ้านคืนสองเพิ่นนำฮอดบ้านเลยนะ
บ่
แม่น
โอ้น้ำฮอดหวานเลย
บ้านนี้ก็สิจักว่า มาบอกเรื่องมาถ่ายหนังเพิ่นนี่มาบัดเอ้า แต่ผู้มาถ่ายหนังคือบ่ย้านแน่นอนพุ่นน่ะเห็นแต่
ค่ะ
ผู้ชายหนังก็นั่งถ่ายหนังวึ่นวึ่นวึ่นโอ้บัดนี้บ่
ค่ะ
เอ้า
แสดงเกี่ยวกันกับกูไปบนบานเพิ่นไว้ตัวว่าถ่ายหนังเห็นหนัง
น้องนิวอย่าทำลูก
ค่ะ
ก็แต่เพิ่นนั่นล่ะนำบ้าน
โอ้เพิ่นนำ
น้ำไปฮอดบ้าน
แม่น
จ้ะ
บ้านอยู่ไสน้อหมู่จังได๋น้อเบิ่งกันนะว่าซั่นตัว
ขึ้นแรกว่าท่านไป
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นสองจะค่อยไป
อื
เพิ่นน้ำเห็น
มันสิไปสายไปบ่
ม
บ้านน่ะ
น้อว่าซั่นตัว
บ่
ขึ้นแรกเพิ่นก็สิบ่ท่านได้น้ำเห็นบ้านน่ะ
อืมจ้ะแม่
บ่ได้บอกบ้านเพิ่น
อื
บอกอยู่บอก
ม
ในใจ
จ้ะ
อันมื้อนี้บอกเพิ่น
ถ้าเพิ่นนำแบบนี้มันหมายความว่าจะไดพ่อ พ่อคิดว่า
เพิ่นก็นำเบิ่ง ความทุกข์ความยากความจนความอยู่กินเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงเป็นอยู่เป็นแบบใด
เบิ่งบ้านเบิ่ง ทุกข์ยากหลายเด้อปู่เอ้ยว่าซั่น
อืมเพิ่นสิซอยบ่พ่อ
ตัวแบบใดไปซั่นแหล้ว ไปซั่นตัวก่อนที่แรกก็ได้
เนาะ จ้ะ
มันสิแม่นความเว้าที่เว้าไว้อีหลีบ่น้อเบิ่งก่อนนะว่าซั่นตัว
จ้ะ
ความคิดของผมได้แต่ผมย้านเพิ่นเนี่ยบ่เคยฝันจังซี่นี่เนาะ
จ้ะ เจ้าย่านบ่
ย้านแล้วเนาะ
โอ้แสดงว่าฝันจนสะดุ้งจนย่านบ่นี่
พุ่นแล้ว
อื
<laughs> ยกมือขึ้นก็สาธุก็คิดว่าเป็นเพิ่นไปหาก็สาธุเด้อว่าเท่านั้นแหละก็นอนหลับไปก็ปกติเก่านั่นว่าบ่เป็นหยังดอกแม่น
ม อืม ค่ะพ่ออืมสาธุเนาะก็รับไปคือเก่า
แม่นบ่เป็นหยัง
อ่าค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าในงวดนี้พ่อก็สิมั่นใจตัวเลขตัวใดพ่อ
082
082เป็นเลขธูปของคุณพ่อ
แม่น
ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้า79ตรงๆเนาะ
ครับ
นะคะงวดนี้082ตัดเล่น0880 8228 2002 นะพ่อเนาะ
ยังว่าน่ะวัดก่อนมาจุดธูปเพิ่นมันถือกับอาจารย์แต่เนาะวันนี้ก็มาจุดธูปมันถืออีกสิแหม
เออ
โอ้ยเลขบ่อื่นบ่อยากมันหลายตัวมันก็บ่น่าสิมาหาตัวนี้แม่นบ่แต่นี่มันดันหากันเพิ่นจังได๋นี่แหม
บ่เพิ่นนี่โดนบันดาล โดนบันดาลให้มา
แต่เพิ่นอยากให้ได้อีกให้อีกเด้ถ้าผมสังเกตเบิ่ง
หา
เพิ่นโดนบันดาลได้นี่หนูว่า
แม่น ผมว่าเนาะ
เนาะ
เออยังอีไรก็ธูปเพิ่นทิ้งเองใครแม่นล่ะเนาะ
สงสัยเพิ่นอยากเบิ่งหนังพ่อ
ฮะ
เพิ่นอยากเบิ่งหนัง
ลุก
เอาสาธุให้สาธุสาธุเนาะแม่เนาะสาธุ
ครับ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 
จ้า
อยากเบิ่งหนังกะ
สาธุ
ให้ถึกเนาะแม่เนาะ
มือแรงไปบอกเด้อมือแรงไปบอกสามโต
ให้ไปเข้าฝันพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้าเขาฝันพร้อมปูกระได
นะคะ คุณแม่บอกว่าให้ไปเข้าฝันพร้อมเด้อปู่
มือแรงให้เขาฝันเด้อปูเด้อ
ค่ะแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
ไปบอกมืออยู่บ้านมันปึกนะตีบ่ออก
ค่ะ ค่ะ
เออ มือนี่สินอนน้ำ หลวงปู่อยู่นี่ละ
จ้า
แต่ว่าให้ไปเขาบอก มือแรง
ค่ะ ค่ะ
ให้บอกสามโตแดงกี้ครึ่งรวด
ค่ะค่ะแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สาธุ
เอาเพิ่
ะ
นติดไปกลุ่มให้แล้วแต่สมาชิก